กรรมต้องเจ็บตัวหรือเจ็บใจเพราะความรักเป็นประจำ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติ อาจเคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้คนมากมาย หรือเคยทรมานท่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นไว้ ทำให้ชาตินี้ต้องมารับวิบากกรรมกรรมชนิดนี้ จะรวมการเจ็บตัวและเจ็บปวดใจเข้าด้วยกัน วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ให้ตั้งจิตอุเบกขาอดทนรับกรรม ให้อธิษฐานจิตว่ายินดีรับผิดแล้ว ยินดีให้ลงโทษไปตามกรรมที่ได้เคยก่อขึ้นมาในอดีตชาติ และขอขมาขออโหสิกรรมและขอให้บุญที่ทำมาดีแล้ว จงแผ่ไปสู่เจ้ากรรมนายเวรและคู่กรณี หรือคนรักที่ทำให้ต้องเจ็บตัวและเจ็บใจทุกๆท่าน ให้ท่านเหล่านั้นจงมีความสุขและเมื่อมีโอกาส ให้ทำบุญโดยการช่วยเหลือทางการเพศต่างๆ ไม่ว่าด้วยทรัพย์หรือแรงกาย หรือการบริจาคเลือดหรืออวัยวะ หรือทำทานเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ที่ไร้ผู้อนุเคราะห์ เพื่อตั้งจิตอธิษฐานผลบุญและแผ่เมตตาไปให้ทุกๆ คน ที่เคยมีเวรกรรมต่อกันกรรมเก่าก็จะหมดเร็ววัน